มาค่ะคนเกิดวันจันทร์คะดวงชะตาช่วงนี้เขาบอกเลยนะเธอจะได้เดินทางมีทั้งเดินทางไปทำงานและเดินทางไปเที่ยวก่อนที่จะได้ดูดวงกันอย่างละเอียดนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ฝนพรหมญาณและทีมงานด้วยเป็นกำลังใจให้กันและกันตัวเธอเขาจะรีบอ่านดวงอย่างรวดเร็วเพราะคนสมัยนี้ใจร้อน ช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์คะจะมีเกณฑ์การเดินทางการเดินทางดังกล่าวเนี่ยจะเป็นการเดินทางเหมือนแบบทั้งไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวด้วยนะ เดินทางเพื่อเรียนรู้นะคะเดินทางเนี้ยทางด้านการเป็นมนุษย์เนี่ยเดินทางเพื่อเรียนรู้กับชีวิตแต่ทางด้านเดินทางทางด้านพัฒนาทางด้านใจทางด้านจิตใจเนี่ยเขาบอกว่าต้องฝึกการเป็นผู้ใหญ่ นี่เนาะยังไงเล่าซิพี่ฝนฝึกการเป็นผู้ใหญ่คือช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้ รักตัวเองให้เป็นแต่อย่าเห็นแก่ตัว นี่บอกอย่างนี้นะ พยายามรักตัวเองให้เป็นอย่าเห็นแก่ตัวและอย่าช่วยเหลือคนอื่น เขาเรียกว่าอะไรวะอย่าเพิ่งไปช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนในช่วงเวลานี้นะ15วันเนี้ยตั้งแต่วันที่16ถึงวันที่29นะตัวเธอ การเงินการทองอย่าเพิ่งให้ใคร ใช้ ชื่อของตัวเองไปค้ำประกันไปใช้เกี่ยวกับบัตรเครดิตหรือเอาบัตรเครดิตของตัวเองไปให้ใครยืมอันเนี้ย พี่ฝนหนูปฏิเสธไม่ได้อะทำไมเป็นคนในครอบครัวเฮ้ยปฏิเสธได้ถ้าเรารู้แล้วว่าได้กลิ่นตุ่ๆกูเน่าแน่ก็หลีกเลี่ยงซะ รับประกัน จะดีกับตัวเองแต่คุณอาจจะฝ่าฝืนว่าไม่ช่วยเขาเรารู้สึกผิดหรือเปล่าเฮ้ยผิดกับเป็นหนี้ในอนาคตคุณต้องเลือกนะอันนี้อนาคตของคุณ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็เรื่องที่บ้านนะคะอาจจะมีภาวะการจำเป็นไม่ว่าคุณจะมีครอบครัวแล้วหรืออยู่กับครอบครัวใหญ่เองก็ตามอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะเกี่ยวกับคนในบ้านเป็นภาวะที่ต้องจ่ายด้วยจำเป็นต้องจ่ายแต่ถ้าจำเป็นต้องจ่ายคุณต้องสอบถามก่อนว่า อันนั้นคืออะไรแล้วก็ช่วยกันแชร์ลองปรึกษาหารือในกรณีคุณอยู่เป็นบ้านใหญ่แต่ถ้าคุณอยู่เป็นแบบบ้านแบบครอบครัวนะคะจะมีเกณฑ์การใช้เงินที่เกี่ยวข้องกับระบบน้ำในบ้านอาจจะเป็นก๊อกซึมปั๊มน้ำประมาณนี้เลยดูแลเกี่ยวกับ เรื่องท่อน้ำดีท่อน้ำเสียในบ้านให้ดีด้วยนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่ท่านเกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรบ้าง ตัวแนะนำคุณพ่อคุณแม่นะอาจจะเป็นการปวดข้อแขน ข้อศอกข้อเข่าแล้วก็ อาจจะต้องมีการฉีดยาหรือไปรักษาอะไรเกี่ยวกับข้อขาข้อเข่านะคะแล้วก็ระบบการเต้นของหัวใจของทั้งคุณพ่อคุณแม่อันนี้คุณเป็นแนวทางภาพรวมคนวันจันทร์ดูแลท่านดีๆละกันนะจ๊ะมาถึงเรื่องการงานอาชีพตัวเธอคะ สำหรับคนที่อยู่ในองค์กรและเกิดวันจันทร์ ช่วงนี้ประชุมบ่อยทำงานไม่ทัน ถ้าทำงานในองค์กรนะจะประชุมแล้วเป็นโปรเจกต์ที่ต้องคุยยาวๆด้วยนะ แล้วก็ทำงานไม่ทัน พอทำงานไม่ทัน คุณลงโทษตัวเองโดยการอะไรคะ เหวี่ยงเฉยเธอ พอเหวี่ยงปุ๊บ สิ่งที่คุณผลิตออกไปทั้งภาษาไลน์ภาษาคำพูด ภาษาเสียง มันจะพลาด ระมัดระวังเกี่ยวกับการส่งไลน์ส่งราคา ส่งอีเมลที่เป็นเอกสารสำคัญต้องระวัง ถ้าทำอะไรด้วยความรวดเร็วแล้วไม่ทัน แล้วคุณลืมตรวจ พลาดชัวร์ระวัง การดูดวงที่ถูกต้องเนี่ยเอาเธอ การดูดวงที่ถูกต้อง บอกเลยเป็นแนวทางให้คุณระวัง แต่ถ้าคุณตรวจแล้วคุณจะไม่พลาด ฝนถือว่าฝนทำหน้าที่โอเคแล้วนะ ด้วยช่วยรบกวนด้วยสำหรับท่านเจ้าของกิจการเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าของกิจการช่วงนี้ เขาบอกว่าคุณกำลังนำกิจการของคุณเข้าสู่แอปพลิเคชันหลาย ๆ แพลตฟอร์มด้วยกัน ซึ่งดีไหมพี่ฝน ฝนตอบเลยว่าดี ต่อให้คุณเป็นยุคเกิดยุค gen ไหนก็ได้ คุณจะต้องมีบุคคลหรือเปิดสมองให้รับ สิ่งที่ทำงานที่ถูกต้อง ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ คุณผสมว่าคนอายุมากมีประสบการณ์ แต่คุณอายุน้อยมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ คุณต้องผสมกันให้ได้ ทั้ง2 gen นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เจนใหม่มีความทันสมัย เจนเก่ามีประสบการณ์ ถ้าผสมกันได้ สุด คุณจะดีเลยแหละสำหรับท่านเจ้าของกิจการนะคะ มาถึงเรื่องความรักเป็นอย่างไรบ้าง ความรักสำหรับคนมีคู่อยู่แล้ว อุ๊ยตัวเธอช่วงนี้คนวันจันทร์ไม่เหวี่ยงนะคะ อารมณ์จะสุดโต่งนิดนึง ของขึ้นง่าย อากาศร้อนแล้วมั้ง นะคะ ก็ดูแลกันดีๆ อย่าเอาแต่ใจตัวเองสำหรับคนมีคู่นะคะ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจกันเนี่ย เราสามารถเป็นภาษาเขียนได้ ภาษาเขียนไม่เข้าใจเป็นภาษาถ้าไม่คุยกันนะคะ ใช้กด voice อัดได้นะคะ ใช้ภาษาเสียงได้ มาถึงคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง จะได้เจอไหม จะมีคนในโลกออนไลน์ ถ้าคุณไม่ใช้แอปพลิเคชันหาคู่นะ จะมีคนเข้ามาแอลคุณ อยู่ดีๆเจอกันเฉยๆ แต่เป็นคนที่คุณเคยรู้จักเก่าๆ แต่ถามว่าชัวร์ไหม ฝนตอบว่าให้ใช้ระยะเวลาเป็นตัวตัดสิน คุณอย่าเพิ่งแบบว่า เฮ้ย เขาบอกเขาโสด เขาเลิกกันแล้ว คุณอย่าเพิ่งเชื่อ เอาใหม่ อย่าเพิ่งเชื่อ เช็คให้ดีก่อน เดี๋ยวกลายเป็นมือที่3แล้วไม่รู้ตัวนะ ระวังนะคะ ข่าวคราวก็มีมา ให้เห็นอยู่ในสังคมคุณต้องระวังด้วยว่าเขาหลุดแล้วจริงๆเหรอ เขาอยู่กับพ่อเหรอ เขาอยู่กับแม่เขา เดี๋ยว เอาใหม่ ไม่มีอะไรจริง ใช้ระยะเวลา เป็นตัวพิสูจน์ก่อน แล้วคุณค่อยดำเนินการ ว่าโอเคเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปยังไง หรือเราจะดำเนินการด้วยการเป็นเพื่อนกันก่อน มีอะไรปรึกษาหารือคุยกันอย่างนี้ก่อนดีกว่า จะได้ไม่ล้ำเส้นกันละกัน แต่มีคนมาเข้ามานะ แล้วก็สายฝอที่รอมา จะมีคน ต่างประเทศเข้ามาคุยจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าไม่มีการโยนเรื่องลิงก์การโอนเงินอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ ยืมเงินก็ไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ support หรือว่ารู้สึกว่ามายืมเงินก่อนอันนี้ควรหลีกเลี่ยงนะจ๊ะ ในช่วงเวลานี้เรื่องสุขภาพของคนวันจันทร์ พี่ฝนบอกเลยให้ระวังเรื่องหลังกับสายตา สายตาอาจจะเอียงมากหรือพร่ามัว แปลกมากไม่ว่าคุณอยู่ในช่วงระยะเวลาเท่าไหร่ก็ตาม ให้ระวังเรื่องสายตากับปวดหลัง แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจอันเกิดจากฝุ่นเฉยๆเนี่ยแหละ PM แต่เราจะอยู่กับมันยังไง คุณต้องปิดแมสแล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศไว้นะคะ ยังไงแล้วเป็นช่วงเวลาแห่งการที่พี่ฝนบอกละเอียดไปทั้งหมดแล้วนะคะ การดูดวงที่ถูกต้องที่รัก เป็นการทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อน นักพยากรณ์ทำหน้าที่เตือน ที่เหลือคุณเป็นคนเลือกชีวิตตัวคุณเองนะคะ ก็ขอให้โชคดีสำหรับคนวันจันทร์ที่เกิดเดือน เหตุการณ์ทั้งหมดในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ